คู่จิ้นหลิงออมกันหน่อยค่ะ เมื่อวานนี้ทั้งคู่มอบหมายให้ทนายความแล้วก็ผู้จัดการส่วนตัวเข้าแจ้งความกับตำรวจเอาผิดห้าซาแซงนะคะ คุกคามหนักเลยบุกรุกบ้านแล้วก็คอนโด แถมตั้งกลุ่มไลน์แลกเปลี่ยนข้อมูลกันด้วยค่ะ ที่กองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี คุณสิริรักษ์คองหรือว่าหลิงหลิง แล้วก็คุณกรณ์นภัสเศรษฐรัตนพงศ์หรือออม มอบอำนาจให้คุณพิมพลอย ปัจจชัยโยกุลผู้จัดการส่วนตัว และคุณอาทรทองมาทนายความ ไปแจ้งความร้องทุกข์กับพันตำรวจโทปิยรัตน์เวชโกศล รองผู้กำกับกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีนะคะ หลังจากที่พวกเธอสองคนเนี่ยถูกแฟนคลับคุกคามอย่างหนักค่ะพฤติการก็คือมีกลุ่มซาแซงเนี่ยไปคุกคามแอบติดตามไปที่บ้านแล้วก็คอนโดของหลิงออม ขึ้นไปถ่ายภาพรถยนต์ส่วนตัวแล้วก็เฝ้าอยู่หน้าที่พักของดาราสาวทั้งวันทั้งคืน มีการแอบว่าจ้างคนขับรถให้บอกกิจกรรมตามสถานที่ต่างๆด้วย ซึ่งทางต้นสังกัดก็ได้ทำการไล่คนขับรถออกไปแล้วนะคะ ซ้ำยังตั้งกลุ่มแอปพลิเคชันไลน์แลกเปลี่ยนข้อมูลส่วนตัวของดาราสาว พร้อมถ้อยคำใส่ร้ายไปในทางที่เสื่อมเสีย จากซาแซงเป็นแอนตี้แฟนคลับไป แล้วก็ยังมีพฤติกรรมพยายามติดตามดาราสาวไปทุกๆที่ ถึงขั้นว่าจองตั๋วเครื่องบินไปนั่งใกล้ๆด้วยค่ะ มีการเข้าไปหาคุณแม่ผู้จัดการส่วนตัว สร้างความเดือดร้อนแล้วก็ความหวาดกลัวให้กับดาราสาวทั้งสองคนเป็นอย่างมากนะคะด้านพันตำรวจโทปิยรัตน์บอกว่าจากการสืบสวนพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องมีอยู่ ห้า รายค่ะที่มีการตั้งกลุ่มในแอปพลิเคชัน ไลน์ แล้วก็มีการคุกคามดาราสาวจริง รู้ตัวผู้กระทำความผิดหมดแล้ว และตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม เพราะว่ากลุ่มที่คุกคามเนี่ยไม่ได้มีแค่กลุ่มเดียว มีทั้งแฟนคลับคนไทยและต่างชาติที่คุกคามอยู่ตลอดเวลา พร้อมทั้งกล่าวเตือนด้วยนะคะว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นมันผิดกฎหมายให้เลิกทำซะก่อนที่จะถูกดำเนินคดีค่ะ